การจัดการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ด้านการต่อต้านการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการต่อต้านการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา ระหว่างสำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา โดยนายมีชัย อินวูด ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา กับสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยโดยนายปรัชญา กีรนันท์ นายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการป้องกันการใช้สารต้องห้ามในนักกีฬา รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนการตรวจสารต้องห้ามทางการกีฬาในนักกีฬาของสมาคม
คือเอาที่มาที่ไปก่อนนะครับที่มาที่ไปก็คงจะทราบกันแล้วว่า สมาคมกีฬายกน้ำหนัก รวมไปถึงเรื่องของสารต้องห้ามในประเทศไทยมันเคยมีปัญหามาก่อน นะครับซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ย ในตัว จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรามากนะครับแต่เวลาเราโดนตรวจสอบกันเนี่ยเราจะโดนตรวจสอบกันทาง เอกสารหลักฐานถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับถึงแม้เราจะทำงาน สังคมโลกตอนนี้จะต้องทำอะไรให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เราก็ดูว่า ในอนาคตเนี่ย เราคงทำงานร่วมกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ากฎกติกามารยาทของสารต้องห้าม มันซับซ้อนขึ้นนะครับ เราก็เลยตัดสินใจกันว่า กีฬาที่เป็นความหวังของประเทศนะครับที่เพิ่งจะได้กลับมาเนี่ย ในเรื่องของกีฬาเองไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะดูตามฝีมือดูตามเหรียญที่ได้ว่าน้องๆไปแข่งเนี่ย ก็ ยังอยู่ในระดับโลกอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีคำถามที่ค้างคาใจกันอยู่ว่าแล้วมีเรื่องโดปไหมนะครับทั้งสององค์กรก็เลยคุยกันว่าเรานะรู้ว่าไม่มี นะครับเราสะอาดกันมาตลอดเราตรวจ หาสารต้องห้ามในยกน้ำหนักเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยด้วยซ้ำแล้วเราก็ไม่ได้เจอ ยกเว้นในช่วงที่มีปัญหานั้นนะครับ เราก็เลยคุยกันว่าต่อไปนี้เราทำงานกันให้มันเป็นระบบมากขึ้นมีความโปร่งใสชัดเจน นะครับตรวจสอบได้ตลอดเวลาใครอยากทราบอะไรก็ มีเอกสารหลักฐานให้เห็นชัดๆนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อนักกีฬา อย่างข่าวที่เพิ่งออกมาว่ามีนักกีฬาที่เคยถูกกล่าวหาแล้วตอนนี้พ้นมลทินแล้วเนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเอกสารหลักฐานเกือบทั้งหมดนะครับก็ MOU นี้ก็จะเป็นความร่วมมือทั้ง ทางด้านหน่วยงานสารต้องห้ามที่ต้องไปตรวจหาสารต้องห้ามไปให้ความรู้แล้วของทางยกน้ำหนักเองที่ต้องเป็นคนกำกับดูแลนักกีฬาผู้ฝึกสอน แล้วก็ผู้ร่วมงานทั้งหมดของสมาคมนะครับ ทีนี้ ไอตัวความรู้หรือว่ากฎกติกาต่างๆของสารต้องห้ามมันเปลี่ยนบ่อยมากนะครับถ้าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่มันหลุดไปบ้างนะครับอาจจะเปลี่ยนหรือปรับตัวกันไม่ทัน ซึ่งเราก็หวังว่าการลงนาม MOU ครั้งนี้เนี่ยจะลดความเสี่ยงตรงนั้นไป นะครับแล้วเอกสารหลักฐานทั้งในระบบแล้วก็ทั้งที่เป็น hard copy เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็จะมีให้ตรวจนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำพูดที่ว่าเอ๊ะเมคหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผลที่มันได้มามันก็ชัดเจนอยู่ ในระดับโลกตอนนี้นะครับ ความหวังต่อไปข้างหน้าอีกก็คือเราก็อยากจะให้นักกีฬาที่เป็นเยาวชนทั้งหลายเข้าใจว่าการที่ทั้งสมาคมทั้ง DCAT ร่วมมือกันและไม่มีการใช้สารต้องห้ามเนี่ยไม่ได้แปลว่านักกีฬาเก่งน้อยลง นะครับนักกีฬาก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่คิดจะเล่นกีฬาในอนาคตต่อไปเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปยุ่งเกี่ยวกับสารต้องห้ามเลยตั้งแต่แรกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ value based education ที่เราพยายามโปรโมทอยู่ แล้วเราก็จะพยายามเน้นเรื่องของ การให้ความรู้ มากๆนะครับในสังคมโลกตอนนี้เนี่ยเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการให้ความรู้ว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลดีเนี่ย ช่วย ในเรื่องของสารต้องห้ามมากกว่าการที่จะไปตามตรวจเพราะว่าจำนวน ตัวอย่างที่ต้องเก็บเนี่ยมันเกินความสามารถของทุกประเทศในโลกนะครับคือถ้าจะตรวจให้ได้ผลจริงมันต้องตรวจนักกีฬาทุกคนมันเป็นไปไม่ได้งบประมาณมหาศาลมาก แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วมีความเข้าใจว่าไม่ต้องใช้สารต้องห้ามก็เก่งได้เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นผลดีกับตัวนักกีฬาเองแล้วก็วงการกีฬาที่ชัดเจนมากขึ้น
ครับก็มี 3 ข้อนะฮะที่สำคัญคือ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของสมาคมว่ามีความจริงใจ ในการลงนามครั้งนี้ ครับแล้วก็เกี่ยวกับ แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ในการ ดำเนินการเกี่ยวกับสารต้องห้าม โดย ควบคุม สารต้องห้าม และดูแล นักกีฬา นะครับ แล้วก็ มี ข้ออีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อควบคุม สโมสรสมาชิก โดย ความร่วมมือของสำนักงานควบคุมสารต้องห้ามการกีฬาแห่งประเทศไทย ที่ด้วยร่วม ในการกำกับดูแล อีกทางหนึ่งครับ ก็นักกีฬาเราก็พร้อมที่จะให้ทางสำนักงาน เข้าตรวจสอบแล้วก็ตรวจ สารต้องห้ามได้ตลอดเวลานะครับ และการจัดการแข่งขันต่างประเทศจะดูว่าเรามีความจริงใจในการ ควบคุมสารต้องห้ามในนักกีฬา นะครับและควบคุมสโมสรสมาชิกอีกทางหนึ่งครับ